สวัสดีครับคุณลูกค้าผมเซมัสยินดีให้บริการครับผม
อ้าวเหรอคุณมาร์ท
ครับผม
เออ ผมอยากได้ประตู ที่มันเป็นเหมือนโบกี้โบกี้อะ
รางรถไฟเหรอพี่
เออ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 
อ่ามีครับพี่
มีไหมมีตัวอย่างไหม
เอาเชิญทางด้านนี้ได้เลยพี่อยู่ทางนี้ใช่ครับผม
อ๋อทางนี้เหรออ๋อ เออเผอิญบ้านผมเป็นทาวน์โฮมอ่ะมันจอดรถได้สองคันไงหน้ากว้างมันประมาณ5
อ๋อ
เมตรหน่อยๆเห็นแถวบ้านเขาทำกัน
โอเคนี่ครับพี่ ได้เลยครับพี่นี่เลยครับพี่จะเป็นอันนี้จะเป็นประตูรางรถไฟครับพี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมสาธิตเปิดปิดให้ดูนะครับ
อืม
นี่ครับพี่ นี่ก็คือแบบตอนปิดครับพี่
อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่แบบนี้แหละที่ผมเคยเห็นอ่ะ
เป็นลักษณะนี้เลย ใช่เลยครับพี่
อ๋อมันจะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่จะลักษณะเหมือนรางรถไฟเลยครับพี่
อ๋อ เออผมก็นึกว่า
ถูกใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ผมก็มองว่าเป็นโบกี้โบกี้เออเออใช่ใช่
โอเค ได้ครับพี่
เออเออ
นี่คือตอนปิดสุดครับผม
ใช่ก็อยากได้แบบเนี้ยแหละ
โอเค
เพราะทาวน์เฮาส์ไงทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมมันจอดรถได้สองคันอ่ะผมมีสองคันอ่ะเออเออ
พื้นที่จำกัด พื้นที่จำกัด โอเค
อ๋อนี่ปิดแล้วใช่ไหมไหนแล้วอ๋อ
ใช่ครับพี่อันนี้คือตอนเปิดครับพี่
เออใช่อันนี้เลยที่ผมเคยเห็น
โอเคจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยพี่เคลื่อนที่อย่างนี้เลยครับพี่
อืม ใช่ดีดีดีมีตัวอย่างให้ดูก็ดีนะ
อ่าใช่เพราะว่าต้องลูกค้าต้องมาดูตัวจริงพี่ถึงเข้าใจ
เออ ใช่ผม เออ และให้ผมยังไงบ้างเนี่ย
อันนี้ผมต้อง
ต้องเตรียมอะไรบ้างไหม
อันนี้ผมต้องถามพี่ก่อนว่าพี่เป็นบ้านจัดสรรหรือว่าบ้านสร้างใหม่ครับพี่
เป็นหมู่บ้านจัดสรรอะสร้างก็บ้านใหม่นะหมู่บ้านจัดสรร
อืมโอเคผมต้องถามพี่ก่อนว่าพี่มีการแบบวางเสาเข็มหรือว่ามีการผูกคานอะไรหรือยังครับพี่
ไม่รู้เลยอ่ะ
เพราะว่า
ผมก็ซื้อบ้านมาธรรมดาเลยอ่ะ
เพราะว่าผมต้องเรียนก่อนว่าไอ้ประตูพวกเนี้ยพี่ถ้าเกิดพื้นทรุดแม้แต่เซนเดียวครับพี่มีโอกาสตกรางสูงมากเลยครับ
ฮะเซนเดียว
ใช่ครับพี่ sensitive มากเลยครับ
เซนเดียวเองนะ
ใช่ครับพี่
พื้นมันทุกวันนี้มันทรุดกันทุกวันนะ
ใช่ถ้าเกิดพี่ใช่ครับพี่ถ้าเกิดไม่มีการผูกเข็มผูกคานหรือว่าลงเสาเข็มอย่างเงี้ยพี่ใช่ครับ
เซนเดียวเองเหรอ อ๋อ ผมคิดว่าเขาไม่ได้ทำให้ผมหรอก
อืม
แล้วผมต้องทำไงบ้างเตรียมตัวไงบ้าง
ถ้าเกิดผมแนะนำพี่ก็ไปคุยกับผู้รับเหมาก่อนครับพี่แบบ
เออ
ฝังเสาเข็มนะครับพี่สัก18 ถึง 22 เมตรครับเอาให้ถึงชั้นดินดานเลย
อ๋ออ๋อพวกไอ้ที่เข็มตอกไมโครพายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่แล้วก็ผูกคานครับพี่กว้างสัก20เซนลึกสัก40เซนพี่ก็ตามแนวรางเลย
อ่า คือผมต้องทำแบบนั้นใช่ไหมแล้วถ้าผมไม่ทำอ่ะ
ใช่ครับพี่ โอ้ถ้าพี่ไม่ทำผมว่า
ผมคิดว่าไหลเป็นแสนมาเนี่ยที่พูดมาเมื่อกี้
ก็อาจจะมี
เสีย
budget หน่อยแต่ว่ามันก็ดีกว่าพี่แบบหลุดทุกเดือนอย่างเงี้ยพี่
หลุดทุก
ใช่พี่ใช่เพราะถ้าแบบอย่างที่ผมบอกเซนเดียวยังไงก็หลุดพี่
เดือนเหรอ เออใช่อ๋อเออนั้นผมก็ต้องลงทุนแหละ
ใช่
ถ้าเราจะทำอันเนี้ย
ใช่พี่
งั้นยังไงผมก็ทำแหละงั้นเดี๋ยวผมไปดูก่อน
โอเค
ว่ามีช่างคนไหนรับทำไหม
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมเรียนคุณพี่ก่อนว่าทางผมก็มีแบบบริการทางด้านเสาเข็มกับผูกคานด้วยนะครับพี่
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าวงั้นผมก็ไม่ต้องไปหาผู้รับเหมาละ
ใช่พี่จะจบที่ผมที่เดียวเลย
เออดีดีก็คือคุณมัดทำทั้งเสาเข็ม แล้วก็คานแล้วก็ประตูมอเตอร์ให้ผม
ทุกอย่างเลยครับพี่ ใช่ครับ
ก็ดีมีปัญหาอะไรผมหาคุณมัดคนเดียวเลยนะ
ใช่ได้เลยครับพี่
จะได้เออจบที่เดียว
จบที่เดียวพี่ ไม่งั้นพี่ต้องวิ่งไหนพี่เหนื่อย
เออเออเออ
ได้เลยครับ
งั้นยังไงผมก็จะทำแหละ
โอเคเพราะพี่ชอบจริงๆเหรอ
เออผมชอบ
งั้น
มันเท่ดีเออเอองั้นผมเอาเนี้ยแหละนั้นเดี๋ยวเราติดต่อกันทางไลน์ต่อนะ
ในพื้นที่ด้วย ได้เลยครับพี่ ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
โอเค
สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการทำประตูบานรางรถไฟนะครับต้องเรียนคุณลูกค้าก่อนว่าคุณลูกค้าต้องมี budget สักเล็กน้อยนะครับในการเตรียมพื้นที่นะครับในการผูกคานนะครับหรือว่าต่อเสาเข็มนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับไม่ได้สนใจในเรื่องนี้นะครับประตูอาจจะทรุดได้นะครับในอนาคตนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ